ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA เตือนประชาชน อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพหลอกลวงแอบอ้างส่ง SMS เนื่องจากมีผู้เสียหายหลายรายได้รับ SMS จากมิจฉาชีพ โดยอ้างว่ามีสิทธิได้รับเงินประกันการใช้ไฟฟ้าคืน และเมื่อกดลิงก์ที่แนบมากับข้อความดังกล่าว จะเป็นการเพิ่มเพื่อนทางแอปพลิเคชัน LINE ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่มิจฉาชีพปลอมขึ้นมา เพื่อหลอกให้ผู้เสียหายโอนเงิน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยืนยันว่า ไม่มีนโยบายส่งข้อความแจ้งเตือน SMS นอกจากนี้ในขณะนี้ ยังพบมิจฉาชีพส่งข้อความอ้างว่า การไฟฟ้า PEA อ้างว่าจดมิเตอร์ไฟฟ้าผิด ให้ติดต่อเพื่อตรวจสอบยืนยัน โดยให้กดลิงก์อันตรายที่มิจฉาชีพส่งให้ หากประชาชนหลงเชื่อและกดลิงก์ดังกล่าว อาจทำให้มิจฉาชีพเข้าถึงข้อมูลสำคัญ และอาจถูกดูดเงินออกจากโทรศัพท์ได้ และมิจฉาชีพอาจจะหลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินให้ หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ หรือโทร 1129 PEA Contact Center ได้ตลอด 24 ชั่วโมง